อ็องเดร โอนาน่า ประตูของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เผยความในใจที่มีต่อเกมในสนามแอนฟิลด์หลังบุกไปเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อ็องเดร โอนาน่า ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมที่ผีแดงบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล แม้ว่าเจ้าบ้านจะมีโอกาสยิงเข้ากรอบถึง แปด ครั้ง จากทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้ง โอนาน่าได้แสดงความเหนียวแน่นด้วยการเก็บคลีนชีทได้สำเร็จ โดยเกมนี้ยังเป็นการเปิดใช้งานอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดที่เพิ่มความจุได้สำเร็จ ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับเสียงเชียร์ของเหล่าแฟนบอลเดอะคอปที่มีจำนวนเกินกว่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน หลังเกม โอนาน่ากล่าวกับ เอ็ม ยู ที วี ว่า ผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ในทีมแมนยูไนเต็ด คุณต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ ผมพร้อมสำหรับทุกอย่าง ผมคุ้นกับการเล่นเกมใหญ่ นายทวารชาวแคเมอรูนกล่าว วันนี้เราได้หนึ่งแต้ม เราต่อสู้ร่วมกัน มันแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ แต่มันไม่ดีพอ โอนาน่ายังเน้นย้ำว่า ไม่ว่าพวกเขาจะเล่นกับทีมใดก็ตาม พวกเขาต้องชนะและแสดงความเสียดายที่ไม่สามารถชนะในเกมนี้ได้ วันนี้เราโชคร้ายที่ไม่ชนะ เราต้องรักษามาตรฐานให้สูงเข้าไว้ นายทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกล่าว น่าสนใจว่า โอนาน่าเคยเล่นที่แอนฟิลด์มาแล้วสมัยเฝ้าเสาให้อาแจกในเกมแชมเปี้ยนลีกเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ แต่ในเกมนั้นเขาก่อความผิดพลาดจนเปิดโอกาสให้เคอร์ติสโจนซัดประตูเดียวของเกม